มาทำสปาเกตตี้กันจ้าวันนี้ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ตั้งน้ำใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปเลยจ้า สปาเกตตี้เราก็ใส่พอที่เรากินนะคะ เรากินเท่าไหนเราก็ใส่ไปเท่านั้นจ้ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ต้มให้เดือด เราใช้เวลาในการต้มประมาณ 10 นาทีนะคะ เมื่อเดือดแล้วเราก็เอาเส้นมาใส่ในน้ำเย็นเลยจ้า เพื่อให้มันคลายร้อนนะคะ เพราะว่ามันจะได้น็อกไว้เลยว่าให้เส้นได้ประมาณนี้ ถ้าเราปล่อยให้มันร้อนอยู่อย่างนั้น มันก็จะทำให้เส้นมันเละ แล้วก็มาใส่น้ำมันเลย ใส่เพื่อให้ไม่ให้เส้นมันติดกันนะคะ คลุกไป คลุกไปเรื่อยๆ ใส่น้ำมันแล้วก็คลุกคลุกคลุกให้มันทั่วเลยนะจ๊ะทุกคน เสร็จแล้วมาทำซอสกันดีกว่า เป็นซอสมะเขือเทศนะคะ อันแรกเราก็ใส่หมูสับลงไปเลย คนให้มันสุก ผัดให้มันสุก คนไปเรื่อยๆจ้า เมื่อสุกแล้วก็ใส่ไส้กรอกลงไปเลย ไส้กรอกแล้วก็ผัด แล้วก็มาใส่หอมหัวใหญ่ที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เราก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้หอมหัวใหญ่สุก คนไปคนมาแล้วก็ใส่มะเขือเทศจ้า มะเขือเทศก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ผัดลงไปให้มันสุก ทุกอย่างสุก ผัดไปเรื่อยๆจ้า คนไปเรื่อยๆเลย เสร็จแล้วก็ทำยังไงต่อดีเอ่ย เราก็มาใส่เครื่องปรุงกันละกัน เครื่องปรุงก็จะมีซอสมะเขือเทศจ้า ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเยอะๆจ้า ซอสมะเขือเทศ เสร็จแล้วก็คนให้ส่วนผสมมันเข้ากันจ้า คนไป คนไป เป็นไงบ้างคะ สีสันน่ากินหรือยัง นี่ค่ะ นี่ก็ใกล้จะใช้ได้แล้วนะ เราก็มาปรุงใส่รสดีลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้าไป เข้ากัน แล้วเราก็ชิมรสว่าเราชอบไหม รสนี้ ถ้าเราไม่ชอบก็เติมลงไปอีก แล้วก็สุดท้ายก็ใส่พริกไทยป่นลงไปจ้า คนให้เข้ากันเป็นอันว่าเสร็จนะจ๊ะ ส่วนนี้เส้นที่เราลวกไว้แล้ว อันนี้ก็คือเป็นซอสมะเขือเทศที่เราทำไว้นะจ๊ะ สีสันเป็นไงบ้างสวยไหมจ๊ะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ